สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับคนเกิดวันไหนความรักสมหวังมั่นคงมากที่สุดในเดือนเมษายนนี้นะครับ โดยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด3แรงนะครับได้แก่ 1. แรงเวลาแห่งประสบการณ์นะครับ 2. แรงเสน่ห์ และ 3. แรง The Lover นะครับโดยหลังจากที่จัดอันดับแล้วนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปไปนะเพราะเราเนี่ยจะมาดูกันว่าแต่ละแรงเนี่ยต้องทำยังไงถึงจะเพิ่มโอกาสความรักสมหวังมั่นคงนะครับ เรามาดูวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ไพ่ขึ้นเป็น อัศวินถือถ้วย วันจันทร์นะครับวันจันทร์ขึ้นเป็น7ดาบ วันอังคารขึ้นเป็น8ดาบ วันพุธกลางวันนะครับขึ้นเป็น The Lover พุธกลางคืนขึ้นเป็น9ไม้ วันพฤหัสขึ้นเป็น6ดาบ วันศุกร์ ไพ่ขึ้นเป็น The Hierophant วันเสาร์ ไพ่ขึ้นเป็นราชาถือเหรียญ มาดูแรงที่1นะครับเวลาแห่งประสบการณ์นะครับ ได้แก่คนเกิดวันจันทร์นะครับคนเกิดวันจันทร์ไพ่ขึ้นเป็น7ดาบนะครับ7ดาบบ่งบอกอะไรนะครับในเดือนเมษายนนี้มันมีเรื่องของความกังวลใจเยอะนะในเรื่องของความรักในเรื่องของคนโสดเนี่ยมันเหมือนมีความภาวะวงนะเจอเรื่องของความรักที่มันเจ็บปวดในอดีตเจอเรื่องของสิ่งต่างๆที่ต้องคอยให้เวลานะเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องให้กำลังใจนะเรื่องสิ่งต่างๆที่เข้ามาอะไรก็ต้องปล่อยผ่านปล่อยหมุนเวียนให้มันผ่านพ้นไปดีกว่าเจอแต่คนที่มาหลอกมาลวงเจอแต่คนที่มาทำให้ทำร้ายจิตใจตัวคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะในสิ่งที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับรวมไปถึงคนมีคู่ในห้องช่วงนี้มันยังระมัดระวังตัวกันเยอะนะเรื่องของการที่ยังกลัวว่าอีกฝ่ายจะ ไปมีใครไหมอีกฝ่ายนะจะเป็นยังไงไหมมันต้องใช้ความเชื่อใจนะเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นรอยแผลภายในจิตใจมีอะไรก็ต้องคุยกันเยอะๆจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นนะอย่าคิดเอาเองเออเองมันยิ่งทำให้เกิดผลเสียในเรื่องของจิตใจเหมือนกันนะครับสำหรับวันที่2ในแรงของเวลาแห่งประสบการณ์นะคือวันอังคารนะครับวันอังคารขึ้นไปในเรื่องของ8ดาบนะครับพลังงานของ8ดาบบ่งบอกถึงความกังวลใจนะคือต้องระวังเรื่องของพลังงานของการที่มันคิดไม่ตกนะเรื่องของความรู้สึกเดิมๆนะในเรื่องของใจที่มันยังมีความกังวลใจอยู่สำหรับคนโสดมีแต่ความกังวลใจเยอะในเรื่องของรักในอดีตในเรื่องของความเป็นไปไม่รู้จะทำยังไงดีสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องจิตใจทั้งนั้นเลยนะครับรวมไปถึงคนมีคู่ก็เหมือนกันนะพลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่จะให้คุณมีสติปัญญามากขึ้นนะความระมัดระวังตัวความที่จะหาความสุขในความรักมันก็ต้องมีการที่มันต้องเข้าใจถึงความรู้สึกของซึ่งกันและกันและสิ่งนี้หากยังมีความระแวงกันอยู่หากยังมีอะไรที่มันไม่คุยกันอยู่ก็คุยกันเสียเพื่อจะได้รับกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับแรงเวลาแห่งประสบการณ์นะวันต่อมาคือวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสไพ่ขึ้นเป็น 6 ดาบนะครับ6 ดาบเป็นพลังงานของความรู้สึกนะครับความรู้สึกที่มัน ให้เวลามันผ่านพ้นไปสิ่งที่ระวังเยอะๆคือเรื่องใจที่มันเหมือน มันยังลืมเรื่องราวในอดีตไม่ได้นะเรื่องของความรักคนโสดเนี่ยยิ่งถ้าหากยังรู้สึกไม่สามารถเริ่มต้นได้ยิ่งรู้สึกว่าความรักเป็นไปไม่ได้ยิ่งทำร้ายจิตใจตัวเองเยอะนั้นต้องระวังจิตใจตัวเองที่มันยังมีความหลอกหลอนกับเรื่องเดิมๆความรู้สึกต่างๆเรื่องสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วก็ต้องปล่อยให้มันไปตามความรู้สึกความเป็นไปแล้วอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดรวมไปถึงคนมีคู่นะครับ อะไรก็ตามที่มันผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยนะระวังจิตระวังใจกันเยอะๆมีอะไรคุยกันมากๆนะครับอย่าเอาอดีตมาตัดสินว่าปัจจุบันต้องเป็นแบบนั้นอนาคตต้องเป็นแบบนี้ทุกสิ่งอย่างคุยกันได้ปรับใจได้จะค่อยๆดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแรงที่2นะครับแรงเสน่ห์นะครับได้แก่ คนเกิด พุธกลางคืนนะครับ พุธกลางคืนเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น9ไม้นะครับ9ไม้คือมีแต่ความระมัดระวังตัวนะเรื่องต่างๆคือเสน่ห์นะถามว่าตัวคุณนะมีอยู่แล้วนะครับเรื่องคนที่เข้ามาแต่ว่ามันเป็นความกังวลใจด้วยที่มันต้องระวังเหมือนกันนะบางทีคนเข้ามาปุ๊บเฮ้ยเขาจะคิดยังไงกับเราเขาดีจริงไหมเรื่องราวในอดีตมันหลอกหลอนตัวเองแต่ทั้งที่จริงๆแล้วคุณก็มีคนเข้ามานะแต่เพียงว่าคุณอาจจะไม่เปิดใจให้กับเขามากนักอันนี้ต้องระวังเรื่องของใจตัวเองมากกว่านะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของแรงเสน่ห์นะเป็นไพ่ วันศุกร์นะครับวันศุกร์ขึ้นอะไรวันศุกร์ขึ้นเป็น The Hierophant นะครับคือไพ่พระนะเป็นไพ่พระใหญ่นะคือเสน่ห์ของตัวคุณนะวันศุกร์เนี่ยคือเสน่ห์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันมีคน ชื่นชอบนะมีคนมาเอ็นดูมีคนมาอยากจะเข้าหาอยากจะมาทักทายอยากจะมาทำความรู้จักเยอะสำหรับคนโสดมันมีหลายๆอย่างที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันต้องใช้ใจตัวคุณเนี่ยว่าเฮ้ยคุณจะเอนเอียงคุณจะยังไงคุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้หรือยังไงต้องเข้าใจตัวเองเยอะๆนะครับรวมไปถึงคนมีคู่เนี่ยนะผมบอกเรื่องของศีลธรรมเหมือนกันรวมบอกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์เยอะแล้วว่านำให้มีคนมาแอบชอบมีคนมา แบบอยากจะมาทำความรู้จักคุณนะแต่ก็ไม่ได้หมายว่าคุณจะ ไปแบบผิดศีลผิดธรรมนะเป็นในเรื่องของการที่มีเส้นบางอย่างที่มันต้องให้ทุกอย่างมันถูกต้องมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามโอเคก็คุยกันก็ว่ากันไปตามเรื่องงานตามภาษาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยบางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณพลั้งเผลอใจได้เพราะความเหงาความเศร้าอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้มันก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกไปที่ทางไหนมากกว่านะครับมาดูแรงที่3นะครับแรง The Lover นะครับเป็นแรงที่มีความรักสมหวังมั่นคงมากที่สุดนะครับได้แก่1คือคนเกิดวันอาทิตย์นะครับคนเกิดวันอาทิตย์ไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือถ้วยนะครับคือถ้วยบอกอยู่แล้วว่าเป็นในเรื่องของความรักความรู้สึกนะความสมหวังอยู่แล้วเพราะความเป็นอัศวินเนี่ยนะคือไปข้างหน้าเรื่องของความรักคนโสดก็มันเหมือนไปข้างหน้าไปต่อไม่ว่าจะเลือกจะคบอะไรกับใครโอกาสต่างๆมาให้คุณได้ไขว่คว้าให้คุณได้เข้าหาให้คุณได้พบเจอในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนะแต่สำหรับคนมีคู่เนี่ยนะบ่งบอกว่า สร้างความมั่นคงไปร่วมกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรจะทำอะไรแบบไหนพูดคุยกันด้วยความเป็นจริงพูดคุยด้วยความรู้สึกเปิดใจกันมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะพบเจออะไรก็ตามรักค่อนข้างที่จะไปที่ทางที่ดีแล้วก็ไม่ว่าอะไรก็ตามพร้อมที่จะฟันฝ่าไปร่วมกันนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นวัน เสาร์นะครับวันเสาร์ขึ้นเป็นอะไรนะครับวันเสาร์ขึ้นเป็นราชาถือเหรียญนะครับพลังงานของราชาถือเหรียญเนี่ยดีมากนะพลังงานราชาถือเหรียญเนี่ยบ่งบอกเรื่องความมั่นคงนะครับแล้วบ่งบอกว่าสำหรับคนโสดเนี่ยนะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรในจิตใจเนี่ยมันเหมือนปล่อยวางได้เหมือนว่าเจอประสบการณ์หลายๆอย่างผ่านมาอดีตพอมีคนเข้ามาพอมีความรักมันเกิดขึ้นเนี่ยคุณพร้อมแล้วที่จะดึงดูดความรักพร้อมและที่จะคบใครสักคนอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเลือกคบแบบไหนเลือกคบความรักแบบใดที่คุณชื่นชอบคบแบบใดความรักที่คุณรู้สึกดีรู้สึกโอเคแล้วพร้อมที่จะเดินหน้าต่อมากกว่านะครับรวมไปถึงเรื่องของคนมีคู่นะครับเป็นสิ่งที่ เวลาจะเจอเวลาจะอะไรก็ตามมันอยู่เหนืออารมณ์และมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้นนะเริ่มที่จะสร้างความมั่นคงในความรักนะในเรื่องของการสร้างธุรกิจหรือสร้างอะไรบางอย่างร่วมกันไพ่ขึ้นเป็นเหรียญด้วยนะเป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของความรักอันนี้มันเป็นเรื่องของการที่ขยับขยายให้ความรักมีความมั่นคงให้ความรักมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับและสุดท้ายนะครับสำหรับ แรง The Lover นะครับคือคนเกิดพุธกลางวันนะครับเพื่อให้ขึ้นเป็น The Lover พอดีเลยนะ คือพลังงานของความรักพลังงานของความสุขนะพลังงานของความสมหวังนะ ถือว่าเป็นแรงที่มีความสมหวังมากที่สุดเลยนะเพราะว่าไพ่คือ The Lover เนี่ยคือไม่ว่าอะไรก็ตามความรักแบบไหนเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกคบแบบใดด้วยนะหากมีคนเข้ามาเยอะๆเนี่ยก็ยิ่งต้องดูยิ่งต้องเลือกในสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คิดว่าใช่มากที่สุดนะไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องรีบร้อนจนเกินไปนะครับ ใช้เนี่ยคนเกิดพูดด้วยนะใช้การเจรจาใช้การพูดการคุยการทำความรู้จักนะเรื่องของความรักก็พอเราเข้าใจแล้วพอค่อยเป็นค่อยไปแล้วมันจะสมหวังมากขึ้นรวมไปถึงคนมีคู่นะครับก็เป็นห่วงเวลาแบบเปิดเผย ช่วงเวลาของการพูดคุยกันได้ทุกๆเรื่องนะเป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้องเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนรักเป็นทั้งพ่อเป็นแม่เป็นเหมือนทุกๆอย่างร่วมกันทุกอย่างมันคุยกันได้ทุกอย่างมันปรึกษาหารือให้มันเกิดความสุขเกิดสิ่งที่ดีๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ เราจะมาดูกันนะว่าแต่ละแรงนะครับต้องทำยังไงถึงจะเพิ่มโอกาสความรักสมหวังมั่นคงนะครับ เรามาดูแรงที่1นะครับเวลาแห่งประสบการณ์ มาดูซิว่าจะต้องทำยังไงนะจะเพิ่มโอกาสความรักสมหวังมั่นคงนะครับ ให้ขึ้นเป็นสังสรรค์แล้วก็บอกแมวจรนะครับ ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันพบมันเจอนะสิ่งต่างๆที่ เป็นสิ่งต้องระวังกับหลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างนะครับคือไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของความเครียดมันมาเยอะนะเรื่องของความกังวลใจในเรื่องของรักที่ผ่านๆมารักที่ต้องพบต้องเจอในเรื่องต่างๆที่คุณรู้สึกกังวลใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเกิดวันจันทร์หรือเกิดวันอังคารหรือเกิดวันพฤหัสเนี่ยคือมันเจอเรื่องความกังวลใจเยอะนะคือคนเกิดวันจันทร์น่ะมันเจอเรื่องของแบบความระมัดระวังระแวงไปหมดนะยิ่ง คนเกิดวันอังคารเนี่ยเจอเรื่องของความแบบ มันมืดแปดด้านอะมันไม่รู้จะไปต่อยังไงแต่การที่ลองหาอะไรทำดูนะอย่างเช่นการไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้ไปหาเพื่อนหาคนที่คุณรู้สึกอุ่นใจสบายใจเพื่อนรักเพื่อนสนิทพ่อแม่ญาติพี่น้องรวมไปถึงไพ่ขึ้นบวกแมวจรเนี่ยมาบอกการลองไปหาใครสักคนที่คุณอาจจะไม่รู้จักในแอปพลิเคชันต่างๆก็ได้ไปคุยกับใครสักคนหนึ่งไประบายให้ใครสักคนหนึ่งก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกมีพลังงานที่มันเยียวยาจิตใจมากขึ้นสบายใจมากขึ้นอะไรที่มันค้างคาในใจการได้เล่าอะไรบางอย่างออกไปเนี่ยมันก็จะเบาใจมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่า ในเรื่องของการสะสมแต้มบุญแบบไหนนะครับจะเสริมความรักสมหวังมั่นคงนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นถวายธูปเทียนแล้วก็ทำบุญคนพิการนะครับในการเสริมดวงในห้วงช่วงนี้นะยิ่งถ้าหากคุณได้มีการซื้อธูปซื้อเทียนนะไปถวายตามวัดวารามต่างๆเทวสถานต่างๆหรือศาลเจ้าต่างๆก็ได้นะเพื่อจะเสริมให้ความรักของคุณหรือสิ่งที่คุณคาดหวังอยากจะให้เป็นเรื่องปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทางไม่ว่าจากใจคุณก็ตามหรือจากสิ่งภายนอกหรือคนที่คาดหวังอยากให้เข้ามาเนี่ยให้มีเหมือนมีแสงสว่างมีพลังงานดีๆมีพลังงานแห่งความหวังมีพลังงานแห่งความรัก เพิ่มโอกาสนะให้คุณแรงคุณเพิ่มมากขึ้นมากกว่านี้ก็ได้ด้วยนะรวมไปถึงการทำบุญกับคนพิการนะการที่คุณไปเสริมพลังงานนะช่วยเหลือนะครับคนที่มีความทุกข์ทั้งทางกายทั้งทางจิตใจอะไรก็ตามเนี่ยยิ่งคุณได้เติมเต็มให้ความสุขกับผู้คนให้ความสุขกับ คนที่เขามีความทุกข์ไม่เรื่องไหนก็ตามมันจะส่งเสริมนะให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะรวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยให้มีความสมหวังให้มีช่องทางให้มีโอกาสมากขึ้นปัญหาก็จะผ่านพ้นไปได้ดีหรือเพิ่มโอกาสให้มีคนเข้ามาเลือกคนที่ถูกต้องกับตัวคุณมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาถามครูบาอาจารย์กันดีกว่านะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อช่วยให้ความรักสมหวังมั่นคงผ่านไพ่สิทธิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นงั่งนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไต้ฮ่องกงนะครับ ไพ่งั่งบ่งบอกเรื่องของ เรื่องกิเลสนะเรื่องของความรู้สึกบางอย่างถ้าคุณรู้สึกว่าดิ่งรู้สึกว่าจิตใจมันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะมันเหมือนเจอปัญหามันมืดแปดด้านนะมันหมุนรอบตัวตนของตัวคุณนะยิ่งคนเกิดวันอังคารแล้วไพ่ขึ้นเป็น8ดาบเนี่ยคือมันเจอหลายๆอย่างที่มันเข้ามาจิตใจเยอะแล้วการที่มันดิ่งกับจิตใจมากเกินไปเนี่ยมันยิ่งทำให้มันมอง ความเป็นไปได้ในเรื่องความรักมันน้อยลงนะคุณต้องคิดบวกบ้างสร้างพลังงานบวกให้จิตใจตัวเองบ้างเพื่อจะให้คุณมองเห็นถึงแสงสว่างจริงๆแล้วเนี่ยความรักคุณไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่ใจตัวคุณน่ะมองเป็นแบบนั้นมากกว่ามองภาพในอดีตมองภาพสิ่งที่มันผ่านพ้นไปแล้วแต่จริงๆแล้วในปัจจุบันคุณยังมีความหวังอยู่นะสิ่งดีก็จะเริ่มเกิดขึ้นได้นะเพียงแค่คุณต้องเริ่มจากใจตัวคุณก่อนนะครับรวมไปถึงไพ่ขึ้นเป็นไต้ฮ่องกงนะครับในเรื่องของการทำบุญนะทำบุญตามวัดวารามต่างๆก็ได้หรือเป็นมูลนิธิต่างๆก็ได้นะครับเพื่อจะหนุนนำให้คุณมีบุญบารมีสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดในเรื่องของความรักที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยไพ่จึงมาในเรื่องของการย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งในเรื่องของการทำบุญนะเห็นไหมคือไพ่ขึ้นมาที่เชื่อมโยงกันว่าหากในห้วงช่วงนี้คุณได้มีการสร้างบุญนะสร้างกุศลทำบุญทำทานนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นวัดไม่ว่าจะเป็นมูลนิธินะครับไม่ว่าจะทำบุญกับคนพิการนะ ยิ่งทำบุญมากนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทำบุญหมดตัวนะทำบุญเท่าที่คุณไหวเท่าที่คุณทำได้นะแต่บุญเหล่านี้เมื่อคุณมีจิตที่เหมือนสละ บางอย่างออกไปนะเท่าที่คุณสละได้เนี่ย แค่ บาท2บาท5บาท10บาทตามกำลังตัวคุณแต่ใจตัวคุณที่สละจากสิ่งนี้ได้อะมันเป็นบุญกุศลที่สูงส่งเป็นบุญกุศลที่มีพลังงานมากและพลังงานเหล่านี้นะพลังงานบุญที่จะส่งเสริมให้คุณเนี่ยสมหวังมากขึ้นนะสมปรารถนามากขึ้นในเรื่องความรักกันเองนะครับสุดท้ายนะครับก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์วันอังคารและวันพฤหัสนะครับขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ สำหรับแรงที่2นะครับแรงเสน่ห์มาดูซิว่าจะต้องทำยังไงจะเพิ่มโอกาสความรักสมหวังมั่นคงนะครับ ไพ่ขึ้นคาเฟ่นะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นการให้แบ่งปันนะครับ พลังงานไพ่ขึ้นคาเฟ่แล้วก็การให้แบ่งปันนะครับคือเป็นในห้วงช่วงนี้นะคือในเรื่องความรักจริงๆแล้วคุณมีเสน่ห์ จริงๆแล้วคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับในเรื่องของความรักที่มันเริ่มที่จะต้องเติมเต็มด้านจิตใจตัวคุณที่เสริมความมั่นใจมากกว่านะการที่ไพ่ขึ้นคาเฟ่คือการที่คุณทำจิตใจสบายๆไปเที่ยวคาเฟ่บ้างหรือชวนเพื่อนชวนกลุ่มแก๊งตัวคุณเนี่ยนะไปกินคาเฟ่ร่วมกันไปทานอาหารร่วมกันนะเพิ่มโอกาสหรือมีการเม้าท์มอยมีการพูดมีการคุยกันบ้างถามสารทุกข์สุขดิบนะเรื่องต่างๆทำให้คุณเริ่มมั่นใจมากขึ้นจากอะไรจากเรื่องราวต่างๆที่คุณได้พูดได้คุยได้เม้าท์มอยกับเพื่อนๆนี่แหละนะครับทำให้ ปัญหาของคุณอาจจะน้อยนิดไปเลยด้วยซ้ำไปเมื่อได้รับฟังคำพูดคนใครสักคนหนึ่งหรือรวมไปถึงไพ่ขึ้นเรื่องของการให้แบ่งปันนะการที่คุณได้ช่วยเหลือคนได้ช่วยให้คำปรึกษาคนในเรื่องความรักก็ได้เรื่องปัญหาชีวิตของเพื่อนๆคนรอบข้างคุณก็ได้บางครั้งคุณเห็นถึงปัญหาบางอย่างของผู้คนเนี่ย อะไรก็ตามที่มันอยู่ในจิตใจของตัวคุณเนี่ยที่มันเป็นเรื่องของความเฮ้ยไม่กล้าที่จะไปคบไม่กล้าที่จะเปิดใจไม่กล้าที่จะ พัฒนาความรักอย่างเช่นนะคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยนะคือมันเป็นพลังงานของความแบบมันไม่กล้ามันไม่รู้จะเอายังไงไม่รู้จะไปแบบไหนไม่รู้จะจัดการอย่างไรนะคือมันเป็นเรื่องของพลังงานจิตใจที่คุณเองต้องใช้ความกล้าหนึ่งเพราะไพ่ขึ้นเป็น9ไม้อะคือ มันมีแต่ความเจ็บปวดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพอได้ไปฟังพอได้ไปเข้าใจเนี่ยไม่ทำให้คุณเกิดความกล้ามากขึ้นและความรักก็จะดีขึ้นด้วยจิตด้วยใจของตัวคุณและเสน่ห์ที่คุณเนี่ยมันจะได้ใช้อย่างถูกต้องไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันผ่านไปเดี๋ยวเสน่ห์หายไปเนี่ยก็จะไม่มีใครนะเร่งรีบหน่อยมีโอกาสก็ไขว่คว้าหน่อยก็แล้วกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของการสะสมแต้มบุญนะครับแบบไหนจึงจะเสริมความรักสมหวังมั่นคงนะครับ ไพ่ขึ้น กตัญญูต่อบิดามารดานะครับ ไพ่ขึ้นกินเจมังสวิรัตินะครับ ในเรื่องของพลังงานของการที่คุณจะเสริมนะหรือสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยนะที่จะส่งเสริมให้ความรักดีขึ้นนะในเรื่องของการกตัญญูต่อพ่อแม่ของคุณเองนี่แหละนะไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะกลับไป กราบกลับเข้าไปหาก็ได้ไปคุยพ่อแม่ไปดูแลท่านนะหรือไปปรึกษาท่านก็ได้นะบุญเหล่านี้เมื่อเราได้ไปดูแลเอาใจใส่หรือว่า ไปทำกับข้าวให้พ่อแม่ทานก็ได้หรืออะไรก็ได้ไปแบบไปดูแลไปมีเวลาให้ท่านบ้างอ่ะและเมื่อคุณมีเวลาให้กับความรักที่อยู่ในบ้านความรักให้กับ พระอรหันต์ในบ้านเนี่ยบุญเหล่านี้จะส่งเสริมให้ความรักของตัวคุณดีขึ้นไม่ว่าจะเจอใครหรือว่าจะตัดสินใจความรักแบบไหนได้ถูกต้องมากขึ้นรวมไปถึงการกินเจ มังสวิรัติเนี่ยนะครับเป็นการที่คุณตั้งจิตนะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้หรือตั้งจิตกับตัวคุณเองก็ได้นะถ้าหากความรักเป็นได้ดั่งใจมากขึ้นนะก็เนี่ยกินเจสัก3วัน7วันอะไรเงี้ยมันเป็นพลังงานที่ทำให้อย่างน้อยคุณได้ดูแลสุขภาพด้วยอย่างน้อยเป็นพลังงานที่ได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานที่ได้รับจากเทพเทวาและมีความสมปรารถนาและก็มีการกินเจเพื่อจะส่งเสริมให้ความรักคุณดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาถามครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ที่แนะแนวทาง2ข้อช่วยให้ความรักสมหวังมั่นคงผ่านไพ่สิทธิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระราบนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระอัคนีนะครับ พลังงานของไพ่พระราบบ่งบอกถึงอะไรนะครับบ่งบอกถึงการที่คุณจะมีรักที่มั่นคงการที่คุณจะมีรักที่สมหวังการที่คุณจะมีรักที่เป็นได้ดังใจนะครับไพ่พระราบบ่งบอกเรื่องของการที่คุณต้องยึดมั่นในความถูกต้องของตัวเองนะครับยึดมั่นในสิ่งที่เป็นตัวตนของตัวคุณจริงๆนะครูบาอาจารย์จึงบอกว่าหากคุณมั่นคงในจิตใจแล้วนะไม่ว่าความรักจะมีเข้ามาในรูปแบบใดก็ตามคุณจะ ไปทิศทางที่คุณ ชอบสิ่งนั้นจริงๆรักสิ่งนั้นจริงๆชอบความรักแบบไหนก็จงมั่นคงในสิ่งนั้นนะอย่าโรเรอย่าที่จะแบบเฮ้ยเอานี้ดีไหมหรือแบบนี้ดีไหมนะหรือปฏิเสธทุกอย่างเลยมันทำให้ไม่คว้าอะไรสักมือเลยนะมันยิ่งทำให้ความรักมันถูกปฏิเสธด้วยใจของตัวคุณมากกว่านั้นต้องมั่นคงในความรักและรู้ว่าสิ่งไหนชอบสิ่งไหนที่ไม่ใช่สิ่งไหนชอบก็ไปสิ่งไหนไม่ชอบก็เลี่ยงไว้ก็เพียงพอนะครับรวมถึงไพ่ขึ้นเป็นพระอัคนีหมายถึงเรื่องของความใจร้อนนะระวังความใจร้อนที่ แบบมีใครเข้ามาคบเลยไม่รู้แล้วเขามีหน้าตาเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงนะเคยรู้จักหรือเปล่า นิสัยใจคอเป็นยังไงที่บ้านเป็นยังไงต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักด้วยอย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนจนเกินไปบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ด้วยนะถึงแม้ว่าช่วงนี้เป็นห้วงของเสน่ห์มีคนเข้ามามีคนมาดึงดูดหาให้คุณได้รู้สึกชื่นใจอะไรต่างๆแต่ก็ต้องเอาประสบการณ์ที่คุณมีอยู่ด้วยแล้วก็ไขว่คว้าความรักดีด้วยรวมไปถึงคนมีคู่นะคือความใจร้อนที่มันมีเข้าหากันเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าความรักในห้วงช่วงนี้คุณจะแย่นะมันเป็นในเรื่องของการที่ระวังเรื่องของอารมณ์มากกว่าปากเสียงนะความใจร้อนอารมณ์ชั่ววูบนะเล็กๆน้อยๆแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ให้อภัยกันก็พอเพราะว่าเสน่ห์บางอย่างนะบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้กับคู่คุณนี่แหละนะยิ้มเข้าไว้ขอโทษเข้าไว้นะเข้าหากันคุยกันเยอะๆก็จะช่วยหนุนนำให้ความรักดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับก็ ขอให้คนเกิดพุธกลางคืนและคนเกิดวันศุกร์นะครับ พบเจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ แรงที่3นะครับแรง The Lover นะครับเป็นแรงความรักที่สมหวังมั่นคงมากที่สุดในเดือนเมษายนนี้นะครับ เรามาดูซิว่า ต้องทำยังไงถึงจะเพิ่มโอกาสหรือว่าไม่ให้มันตกแรงลงมานะครับในเรื่องของความรักสมหวังมั่นคงนะครับ ไพ่ขึ้นความหลากหลาย ไพ่ขึ้นเริ่มต้นความรักนะครับโหมาแต่ความรักนี่เลยนะ คือไพ่ขึ้นพลังงานความหลากหลายเนี่ยคือมันเป็นการยอมรับในทุกๆสถานะทุกๆเรื่องทุกราวนะความหลากหลายบ่งบอกได้ทั้งในเรื่องของคนโสดในเรื่องของการที่ไม่ว่าคุณจะพบปะพบเจอใครแบบไหนอย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับได้ทั้งข้อดีข้อเสียนะของกันและกันได้ด้วยสิ่งเหล่านี้มันต้องใช้เวลาเพื่อจะเริ่มต้นความรักเห็นไหมต้องเริ่มต้นในสิ่งที่มันเป็นไปรวมไปถึงคนที่เฮ้ยยังคงเป็นแฟนกันอยู่แล้วยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยฉันจะแต่งงานกันเมื่อไหร่มีโอกาสที่จะเริ่มต้นที่จะต้องคุยกันมากยิ่งขึ้นแล้วนะจริงจังมากขึ้นแล้วเพื่อสร้างความมั่นคงมากขึ้นก็มีโอกาสที่จะมีการพูดคุยเรื่องการแต่งงานรวมไปถึงมีโปรเจกต์มีความคิดจะแต่งงานกันในเดือนนี้ด้วยเช่นกันนะถ้าใครมีก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะในเรื่องของการที่ใครที่วางแผนจะแต่งงานกันหรือว่ามีการคิดกันเอาไว้ก็มุ่งไปเต็มที่ได้เลยนะเรื่องความรักมันมีโอกาสหลายๆอย่างที่มันเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญดีกว่านะครับแบบไหนจะเสริมความรักให้สมหวังมั่นคงนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการแจกจ่ายนะกล่องปันน้ำใจนะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการจุดธูป16 ดอกบอกกล่าวเทพเทวานะครับ การทำบุญนะมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งการทำบุญที่คุณทำเกี่ยวกับการแจกจ่ายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารน้ำดื่มนะบริจาคให้กับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากก็ได้เป็นคน ที่เขา ขาดทุนทรัพย์ก็ได้นะลองไปตามมูลนิธิก็ได้ลองไปตามวัดวารามต่างๆก็ได้นะสามารถทำได้ทุกๆรูปแบบและบุญตรงนี้คุณสามารถทำกับตัวคุณเองก็ได้หรือทำกับเพื่อนๆคุณก็ได้หรือทำกับคู่ของคุณก็ได้นะร่วมบุญร่วมกันและบุญเหล่านี้จะส่งผลบุญตรงนี้ให้คุณมีความรักที่มั่นคงมากขึ้นคุณมีความรักที่ไม่เจอเรื่องทะเลาะคุณจะมีความรักที่ไม่ระมัดระแวงไม่ระแวงอะไรต่อกันมีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการจุดธูป16 ดอกบอกกล่าวนะครับจริงๆแล้วพลังงานของการที่คุณอยากจะมีเทวดาประจำตัวเทวดาที่ปกปักรักษาคู่ของคุณตัวคุณเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะเป็นเหมือนเวลาคุณจะไปทำบุญที่ไหนนะก็อุทิศบุญให้ด้วยนะกับเทพเทวาปกปักรักษารวมไปถึงการจุดธูปบอกกล่าวเนี่ยก็คือการที่คุณ เปิดพลังงานของตัวคุณนะในเรื่องของเทวดาที่ปกปักรักษานะเมื่อคุณจุดธูปแล้วนะครับก็อธิษฐานถึงเทพเทวาพระพุทธเจ้าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาของคุณและคู่คุณหรือความรักที่กำลังเข้ามาให้เปิดนะเจอคนดีๆให้ความรักในปัจจุบันให้มันดียิ่งขึ้นทุกๆอย่างก็จะสมหวังดังใจมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาถามครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับ ขอบารมีครูบาอาจารย์ที่แนะแนวทาง2ข้อช่วยให้ความรักสมหวังมั่นคงผ่านไพ่สิทธิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระมาลัย ไพ่ขึ้นเป็นตั้งศาล ไพ่ขึ้นพระมาลัยบ่งบอกเรื่องของบุพกรรมนะบอกได้ทั้งเรื่องของเจ้าบุญแล้วก็เจ้าคุณนะเจ้าบุญหมายถึงเรื่องบุญที่สะสมมาเนี่ยส่งผลให้ความรักของตัวคุณเนี่ยดีขึ้นนะสมหวังก็มากขึ้นอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคนะจะแพ้ภัยตัวเองไปจะมาลายหายสิ้นไปในสิ่งที่คุณทำคุณงามความดีดังนั้นเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนที่ครูบาอาจารย์บ่งบอกว่าให้คุณยึดมั่นในการทำคุณงามความดีนะไม่ว่าจะเป็นการแจกจ่ายเรื่องของการทำบุญนะเกี่ยวกับการให้เกี่ยวกับการทำอาหารนะแจกคนยากคนจนหรืออะไรก็ตามมันยิ่งทำให้ตัวคุณเนี่ยมีพลังงานบุญมากความรักก็จะสมหวังได้มากยิ่งขึ้นเท่าทวีคูณนะครับรวมไปถึงไพ่ขึ้นตั้งศาลบ่งบอกอะไรนะอันนี้บ่งบอกเรื่องของแล้วแต่บุคคลด้วยนะเพราะพลังงานแบบนี้เรื่องของการตั้งศาลบ่งบอกเรื่องของการสร้างบ้านเรื่องของการมีบ้านร่วมกันกับคู่หรือคุณตั้งใจจะซื้อบ้านต่างๆนะเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ย หากมีการวางแผนนะการสร้างบ้านก็จงสร้างจงทำนะมันทำด้วยกันทั้งคู่มันยิ่งสร้างให้ความมั่นคงในความรักมีความมั่นคงมากขึ้นและสามารถทำได้ด้วยนะไพ่ก็บ่งบอกว่าได้แล้วให้จุดธูป16 ดอกเลยนะบอกกล่าวเทพเทวาให้เปิดให้คุณทั้งคู่เนี่ยมีแต่ความสมหวังสมปรารถนาในเรื่องของความรักทั้งคู่ไปในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันถ้าคุณคนโสดล่ะนะไพ่ขึ้นตั้งศาลบ่งบอกอะไรบ่งบอกเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของตัวคุณนะที่จะส่งผลให้คุณเนี่ยสมหวังในความรักมากขึ้นการตั้งศาลลองไปขอพรนะกับเจ้าที่ทางที่บ้านนะครับให้ ให้พลังงานนะเลือกคนที่ถูกต้องเลือกคนที่ถูกใจเลือกคนที่คุณรักจริงๆแล้วก็ให้เขาคนนั้นอยู่กับคุณไปทั้งชีวิตแล้วก็มีความสุขร่วมกันได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยสุดท้ายนี้นะครับก็ ขอให้พรนะครับขอคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันเสาร์แล้วก็คนเกิดพุธกลางวันนะครับเจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ